อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า พี่น้องคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันแม่ 12 สิงหาด้วยจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้วันแม่เราก็จะเดินทางลงไปหาแม่ย่าจ้า แต่ว่าอากาศตอนเช้านี่มันคือครึ้มๆ แต่พี่น้องเอ้ย ฝนสิว่าฝนตกค่ำกลางค้างบ่ ตอนนี้ตี 5 ครึ่งนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี 4 พู้นแหละพี่น้อง แต่ว่า <coughs> มันมืด เฮาก็สิลง มื้อนี้เฮาสิไปกลับเด้อจ้า แต่ทำไมลงบ่อยลงด่วนจังเลย มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ไม่มีเรื่องอะไรจ้า คือย่าอยากให้ลงไป คือแม่น้องวินฝากของมานะจ้า ลงไปรับของให้เพิ่นนำเนาะพี่น้องเอ๋ยนะคะ แล้วก็เพิ่นฝากของกินเล็กๆ น้อยๆ มา เพิ่นก็อยากให้ลงไปกิน แล้วก็ลงนะคะ ไปกลับจ้ะ ไป <coughs> ออกรถตอนตี 5 ก็ประมาณ 8 โมง เกือบ 9 โมงก็ฮอดแล้วพี่น้อง 8 โมง 9 โมงเช้าก็ฮอด แล้วก็จะตีกลับขึ้นมาประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 3 4 5 5 โมงก็ฮอดเนาะ นะคะ พี่น้องคะ ถ้านั่งโอยังนั่งกันอยู่ แต่ว่าเราก็เตรียมแต่หัวอาหารให้ยายนี่ไว้ให้ เทไว้ให้มันนะคะ ให้หมูให้หมากะ เมื่อวานนี่ก็เป็นไข้อยู่ ฉีดยาไปตัวหนึ่งค่ะ หญ้าให้งัวก็เกี่ยวไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ เครื่องตัดหญ้าเจ๊งค่ะ ได้เกี่ยวเอาเมื่อวานนะ ปวดหมดเหง้าแขน มาดูลูกๆ ก่อน โอ้ย สิงอสิเหงานอนพี่น้องเอ้ย คันเดินทางครับ นั่งรถแล้วก็ ฝนตกไป 2 วันทุกคน มันเมื่อคืนบ่ตกจ้า หายหรือยัง น่าจะดีขึ้นเลยแหละ นอนเหยียดแกแด่อยู่ วันนี้ก็วันที่ 12 แล้ว พรุ่งนี้ก็ 13 ก็ครบ 1 เดือนเต็มนะคะ สำหรับเด็กๆ อัด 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 พรุ่งนี้ก็ได้ 1 เดือนที่เอามานะคะ ก็โตขึ้นอยู่นะเนาะ คอกนี้จะมีเจ็บขาตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นฉีดยาแก้อักเสบเข้าไปให้ แต่ว่าบ่ได้ฉีดนำ โอ้ย ให้มาแต่บ้านก่อนนะ มันสิฉีดให้ มันเป็นขาโปโป เป็นขาโปโปอยู่ ขยับคอกออก ยับคอกออกไปบ้างนะ ทุบออกพี่น้องเอ้ย คอกพิเศษนะคะ พอได้ไว้ตั้งอาหาร เด็กๆ อยู่บ้านนะคะ กินเก่งๆ นะจ๊ะ อ่ะ เพื่อฮอดพี่น้องเอ้ย ติดตามค่ะ ตอนเดินทางแล้วกัน 6 โมง 6 โมงเช้า โอ้ย สิฮอดปากซองคนก็ได้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ซื้อปิ้งไก่กัน ปิ้งไก่หน้าปะวงไปกินข้าวเช้ากัน ไปทางใด
ฮะ
จะไปทางใด
ยังมาถ่ายยังอีกล่ะ
บ่ ถ่ายว่าบ่ได้นั่งหาเธอ
บ่แม่
โอ้ย เมื่อย ไปทางใด
สิไปซื้อหัวอาหาร
โอ้
บ่ได้จื้อเพิ่น
เป็ดหลาย
เคยอยู่ว่าคนไปใช้ชื่อ
ใครเอ่ย ใครไปนั่นนอ จ๊ะเอ๋ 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 มาเถอะ เถอะ เถอะ
น้ำผากคือบ่อัด
เป็นหยังอันนั้นน่ะ บ่ห้ามเป็นหยัง
น้ำผากคือบ่อัด
ฮะ
เอาถือเอาทีแหละ ถือเอาทีแหละน่ะ ถือเอาน่ะ เอาไว้
เอ้ย เป็นหยังอันนั้นน่ะฮะ คือตาเปียกมาหยอดอยู่ บังห้ามไห้บ่ บ่จื่อบ่ เฮ้ย เห็น
ถูก่อน เนี่ย ถูก่อน
ทูจ้า เฮ็ดอะไร สวัสดีครับ ทูจ้าเด้อ
ถู
โอ้ย ตาคือเป็นตาลอยๆ บังห้ามอยากนอนบ่
เพิ่งอาบน้ำนี่เบิ่งทรงนี่ เขาเพิ่งอาบน้ำมาให้เพิ่นแล้วนี่เพิ่นให้
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
ถืกเล็บตัวเองหั่นน่ะ ปากน่ะ ถืกเล็บตัวเองน่ะ
กี่โมง 9 โมงพอดีฮอด 3 ชั่วโมง
แม่ใหญ่ไปใส่ แม่ใหญ่อาบน้ำ
3 ชั่วโมง
แม่ใหญ่
อาแพงเด้ คิดฮอดเด้
มาละ
คิดฮอดเด้
เบิ่ง เบิ่งเอาสิ เอา
ฮอดเฮือนวินวินแล้ว วินวินแล้ว
ใช้ของฝากแม่เจ้า ใช้ของฝากแม่มักหลาดิ มาให้
ว้าว นึกว่าเฮ้ย ขี้คุยอีกแท้
ให้เอาบ่
ใช้หลักซาวเด้ ไปหลักซาวน่ะได้
ไปหลักซาวจังได๋ <laughs> บ่มีอารมณ์เว้ย หัวยิ้มยิ้มบอกว่าไปหลักซาว ไป
ไปหลักซาว ไปหลักซาว
เพิ่นอยาก
วินวินหลักซาว
ไปหลักซาว
เขิน เขิน เขิน
แพงกัน แพงกันก่อน มาหอม หอม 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 หอมอย่างใด หอม หอม หอมอย่างใด เคยหอมกันน่ะ
โอ้ ใส่เสื้อไทยแลนด์พุ่นน่ะ
เคยหอมกันจังใด
ไปหลักซาว ไปหลักซาว วินวินหลักซาวบ่
เต้นดู
ฮะ เฮ้อ เอ้ย
ไปหลักซาว ไปหลักซาว
ยังจื่อเซย เขินอีก
อ่ะ ดึงคือบ่ดึงผมเอา คือดึง
เขินอีก
คือดึงผมเอา
เราเขินอีก
ขี้ลายแต่บัด
โอ้ย เมื่อยเด้
ขี้ลายแท้
ปวดขาเลยวิน
ถูให้เอา
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
เอาสิเปิดให้กินนี่ ถูก่อน
ทุจ้า พี่ พี่ ทุจ้า
ถูกล้องหนู เอาไว้ถูปลาลุงก่อน ถูปลาลุงก่อน เอาสิเปิดให้กินซั่น เอาบ่เปิด
น้ำกินข้าวแล้ว หึ น้ำกินข้าวแล้วบ่ แล้วพวกไอ้จอยเฮ็ดหยัง ฮะ เจ้ากินข้าวแล้วบ่ซะ กินข้าวกับอะไร แกงปลา
แซ่บดิ
เอ้ย เบิ่ง เบิ่ง แพงหน่อยก็ เบิ่งหน่อย อุ้ย คือหอมแท้บ่ คนยังคือหอม แต่ก็ชุยๆ โอ้ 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 หอมดิ เฮ้ย แก้มหอมแท้ปะ
ให้สู้
ผู้บ่าวน้อยนี่นะ
เสื้อเพิ่นกัน
เสื้อกระตกบาดแต่แสะจ้ะ
เสื้อกระตก
โอ้ย หิวข้าว หิวข้าว
แล่น แล่น แล่น
มาจะซื้อปีกไก่มาอยู่ มีบักถั่วอยู่ว่าแต่แม่ บักถั่วเรามี
หมักถั่วหมักแตงก็บ่มีในตู้เย็นนะ
คิดฮอดคนเด้ เขาบ่ได้ซื้อเข้ามา ในนะกุ้ง
เฮาก็บ่ได้ซื้อของตำ
สับไก่กันเด้อ ห้ามกินบ่ปีกไก่ ฮะ
คือเอารถไปไว้หม่องพู้นวิน รถเจ้า เจ้าคือไปไว้หม่องพู้น รถเจ้านะ ไม่ใช่
ตู้เย็น ใช้ของฝากแม่นะฮะ ของฝากแม่ออดเอาได้ยัง นี่
ซองหยัง
เอาบ่ ได้ โอ้โห คนไก่ใหญ่กว่าหน้าคนผู้เนี้ยไปบ่ หอมไหมล่ะ หอมไหมล่ะ
กินบ่ตีนนะ
สั่งคน
มาวิน กินบ่ตีนไก่
สั่งคนน้อยๆ นี่
หืม หืม
บ่ บ่ กินเลย
อืม อืม อืม
ต้มอิหยังอัน
แค่เอ๋ แค่เอ๋
ยาหยัง
แค่เอ๋ แค่เอ๋ มาหน่อย มาหน่อย มาหน่อย
โอ๊ย วิน เจ้าไปหมุนเนียงมาหน้าผากเจ้านะฮะ เจ้าไปหมุนเนียงมา
ฝากมาให้ไผ ได้อีหยังล่ะ
อ่ะ ขี่ไป
ถึงจะมันเนี่ยเลยนะ กับแจ่วครับ เนาะ เนาะ โอ้ กินรสร้อยนะ กินรสจัง แม่ รสความ ปิ้งไก่ปิ้งละแสน พี่น้อง แสน
ซุมเจ้าพากันกินหยังคะ
กินปิ้งสิ แล้วก็ปิ้ง
ซี้นแห้งฮะ
ถือเอาลูก ถือเอา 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 ถือเอามาที่ถือนี่เร็ว
นี่หยัง
ปลาบึกซี้นแห้ง
เจ้าแนมบ่ เจ้าจื้อเขาบ่
ก็บอกก็สิมาแต่เช้า ฝนสิมาอีกแล้วนี่ ฝนมืดมากเลย เอ้ย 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 ขี้ดื้อเพิ่นนะ ความขี้ดื้อ บ่กินละบ่นี่ บ่กินละบ่ บ่กินละบ่ปีโป้นี่ ฮะ มันสิทับมือนั่น เจ้าน้อยก็ไห้แงกแล้วนั่นน่ะ เอานี่ เอาปีโป้นี่ เอา
ไปกิน
เอาปีโป้นี่
มา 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 จอย กินข้าวเด้อจอย มาเด้อแม่ วิน กว่าสิฮอดบ้านเมืองเลย
ตัวคุมเกือบตาย
ก็สั่ง โอ้ย มัน
มาดูของฝากนะ มาดู
แวะซื้อหมากถั่วพี่น้องเอ้ย
ครับ
โอ้ โอ้ ได้หยังแหน่ของข่อยได้จ้ะ
ให้อ้าวบ่
ของข่อยได้จ้ะ
เอาไปให้อ้าวไป เออ ให้ไว้ เออ
ให้ไผมานี่ ให้ไผนี่
ให้อา ให้อา ให้อา
ให้ได้อ้าวนะ ไปเอาคน
นั่งลงนี่มานั่งนี่มา
คิดฮอดบ่ คิดฮอดกันบ่ เฮ้ย คิดฮอดกันบ่
เสือเท่
ช่างดิ ถูก่อนบักลา ถูก่อน
ไป เมือบ่ เมือนำ
ถูดิ
เมือบ่
ถูเอาไว้ ถูสิเอาข้าวจี่หวานให้กินนี่
มาเลี้ยงหมูออดบ่ มาเลี้ยงออดๆ บ่
ถู เนี่ย
นี่นะ เสือ เอาอยู่ในเฮือนอีกแน่
เนี่ย เนี่ย
ไปปั่นให้
แน่ แน่หยัง คนน่ะจุนเละ
ไม่รู้
มาแต่ละเทื่อบ่ได้คือเก่าคนนี่ บ่ได้คือเก่า มาแต่ละเทื่อนี่บ่ได้คือเก่านะ
ตายว่าแม่ถ้ามีซีในเรื่องเขาจะลงทุนนำเรา จะเอาไปให้ 10,000 20,000 เลี้ยงหมูคน <laughs> คอยอ่อนซ้อนไปว่า
ถามอ้ายจะโลด
อ้ายเจ้าสิเลี้ยงบ่ อ่ะ เอ้ย บ่เอา บ่เอา อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้ว อีหยังคือคนคือปากมอมแมมแท้ พูดน้ำลายเยิ้มอยู่ เต้นหลักซาวเบิ่งก่อนจั่งสิให้กินขาไก่ เดี๋ยวไว้ เต้นหลักซาวจั่งใด
หิวข้าว
เต้นหลักซาว ไปหลักซาว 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 ไปหลัก
แม่สิลงไปวัดก่อน ขายเรื่อยก่อน
ไปหลักซาว ไปเฮ็ดหยัง
เอาเงินไปให้บักบิน แล้วก็จะบินฝากมา 1,000 ไปฝากไปเพิ่น
อิหยัง หึ
มันฮู้ว่ามันไงมันสิไป
มันบ่ไป หึ จับจ้าบเลยไว้ เอาจับจ้าบเลยไว้
มันฝากเงินมาว่าอัน 1,000
มา มาจับจ้าบไปไว้ บ่ไป บ่ไป
คือจั่งแม่อีมีเมื่อกี้
แม่อีมีก็หายหายเบิด ตามเขาไปเจาะโรงหมอ มันถกแทนเบิดหน่อยจุด กูทองคำเพิ่นก็แฟบทงบักใหญ่อะ แล้วก็มาม่าอีก แก๊สกล่องหนึ่งถุงหนึ่ง แล้วก็ยาสระผม ได้แบบมันสั่งหมอหุงข้าวก็ซื้อ
ผมมาต้องขึ้นพี่น้อง ปลาหมึก
โอ้ย แต่เนี่ยอินเนี่ยครบเว้ย
ว่าอีกเบิดเลย
อันนี้อินเนี่ยครบเว้ย กูดูกู
หัวแตก
หัวแตก เอ้ย จังหน่อยลูกหาแม่ลูกหันตึกกันแล้วหัวน่ะ
ดีแม่จะพาไปดอกเว้ย
มาพี่ มาพี่ มากิน
เอาเกิบแตะจะไป ใส่เกิบ
มากินปีโป้ไว้ มากินปีโป้
ขัดกับทรายกับสิตายเป็นสาวหยาดกัน
เอาทอด
เอาทอน
เดือน 4 นี่แหละ จักสิเอาอีนี่ จักสิเอาอีอันนั้น บ้านเดียวกันนี่
เดือน 4 สิมีข่าวมีเงินจะชอบ
ผู้หญิงกันอายุประมาณ 18 ปี
บอกว่าเอาอีนี่ เอาอีนี่
เออ อีนี่มันลงเงินขายอยู่ หาเงินเก่งที่ไหนทุกคนเอาแม่มันส่งมาถามอยู่ บ่มีเงินก็อย่าแม่
ก็เอาผู้จักความผู้เข้านั่นก็ว่า
น้องบอกเอาซอยแม่อย่าเด้อ หมดตัวกันเด้อ
จังได๋เขา
เด็กน้อยสินี่สลามบัดนี้คนก็หลายอยู่อันนั้นน่ะ แม่มันยังออก สิออกลูกเดือนนี้
แม่ก็ยังเหลือลูกอยู่
คนถูกที่สองน่ะ มันอยากพ่อ
มันมักเด็กน้อย
เอาผู้มองบ่มีคนเลยแล้ว
ผู้เดียวตัวโปรดเลยค่ะ พ่อแม่มันก็บ่ได้มาอยู่ เอาผัวไทยมันจะมาส่งมันอยู่
มันจังสำบาย
อะไรจังหวะแม่ก็ยังว่า
สำบายว่าไม่พอเราผู้ว่าอยู่แล้ว
เนาะ พ่อเฒ่ากับเจ้า แม่เฒ่ากับเจ้า แม่เฒ่าว่าล่ะ เว้าซอยแม่นี่เด้อ มันโตก็ได้
นี่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแม่เจ้าก็
เว้ากันคือเก่าเนาะ เขามักเฮ็ดจังได๋แม่หักเขาฮูดเขาสิเอา
ดอกเขาเว้าหลายคน
คือว่าและมักไปมักมัน
มันมักเด็กน้อยบ่
มันก็บ่ทันได้ตัดสินใจ อีนี่หาเงินเก่ง ขายเลขแม่มาส่งเลขมัน ขายเฮ็ดหาเงิน เอาเงินลง
โย คันคิดเพื่ออนาคตก็เอาตรงมันสิ
ขี้ร้ายก็ย่ามัน
นี่แหละ
มันก็บ่ได้ขี้ร้ายนะ
บ่ได้ขี้ร้ายก็ได้นะ
โอ้ย งามก็เอามาบ่เป็นตาเอาก็คือเก่านั่นแหล้ว เอามาเพื่ออีหยัง มาชื่นชมซื่อๆ จะไปอวดไผอวดแล้วบ่มีกินก็คือเก่านั่นแหละ มันยังสิได้มีกินมันทอดเลยนะน้องวิน
พูดเสียงแรงนะ วิน มาพี่นะ
ไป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 กลางนี่ก่อน ขี่รถอ่านนี่แหละ ไปไป
มึงห้ามไปไปบ้าง
เขาเกิดสิอยู่
ห้ามไปบ้าง มา มาพี่
บอกไป มาพี่ เห็นไงไปผู้เดียว มาพี่ พี่เอานี่อ่ะ วิน แนม นี่เอา นี่เอา
แถวพักผ่อนกับพี่น้องเอ้ย ฮอด 3 ชั่วโมง ขี่รถนะว่าคอยค่ะ คอยคุ้ม <laughs> บึ้มบึ้มไงเนาะ ไปตามคลิปหน้าก็แล้วกันนะจ๊ะพี่น้อง มารับของฝากนะคะ